สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ครับผมวันนี้ วันนี้วันที่ วันที่สี่เดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เข้านะ เข้าแบบตรงๆเลยนะ เข้าเป็นตัวเน้นนะ ฟันเก้าเจาะเก้าห้านะ ตรงๆเลย สำหรับวันนี้ครับผม วันนี้ก็จะเป็น เจ็ดกับเก้านะ หุ้นดาวโจนส์วันนี้เจ็ดกับเก้านะครับ เจ็ดกับเก้าก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม ตามด้วยเก้าสี่ ตัวกันนะครับก็จะมีเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดห้าครับผม แล้วก็เก้าสอง เจ็ดห้าเก้าสองนะ คงไม่มาตัวเดิมเนาะ คงไม่มาเก้าห้าตัวเดิม วันที่สี่เดือนหนึ่งหกแปด ตัวฟัน อ่ะ ตัวฟันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเจ็ดนะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เก้าหนึ่ง อ่ะ เก้าหนึ่งนะครับผม ขอให้มีเจ็ดมาครับผมนะ คำนวณได้เจ็ดแปดเก้านะ เอาเจ็ดกับเก้า เอาเจ็ดกับเก้าเป็นตัว เป็นตัวเด่นนะ ตัดแปดทิ้งไปเลย ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเลขสามตัวครับผม สามตัวก็เน้นที่เจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่ง สาม เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดสามสี่ เจ็ดสามศูนย์ แล้วก็เจ็ดสี่ศูนย์นะครับผม สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับวันนี้วันที่สี่นะก็ มีเท่านี้ครับผมนะขอให้มีเลขเจ็ดมานะ ขอให้เป็นเจ็ดเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ